อยู่กับฟาร์มก้าวมารวย ผมน้องอาร์ตี้เช่นเคยนะครับผม นี่ครับ ชื่อเจ้าอะไรนะครับ เจ้าเพชรครับ ยังจำกันได้ไหมครับ นี่ครับ ดูหางนะครับ เชื่องครับเชื่อง ดูครับ สวยนะครับ โอ้โห ดูขานะครับ นี่ครับ สูงร้อยหกสิบได้นะครับ ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเลยครับ ลูกของตัวไหนครับ
เบิ่มพันล้าน
ลูกเบิ้มพันล้านนะครับ เพศผู้นะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สองแสนแปด
สองแสนแปดนะครับ ดูครับตาแต้มแก้มจ้ำอายุกี่ปีแล้วครับ
สี่ปี
สี่ปีแล้วครับ ดูครับ ให้ดูหางอีกรอบนะครับ นี่ครับ ดูหลังครับผมได้ยืดเอาเลย นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์น้องอาร์ตี้ด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ